สวัสดีครับน้อง คราวนี้เราก็จะมา พูด ถึงการหาปริมาตรของทรงกรวยกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรา ฝึกการหาพื้นที่ผิว กรวยมาแล้วนะครับ ที่มาของสูตรปริมาตรกรวยนะครับเขาก็บอกว่านะครับมีการพิสูจน์ก็คือให้เตรียมนะครับทรงกระบอกและกรวยที่มีรัศมีและความสูงเท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือทรงกระบอกกับกรวยนะครับ ซึ่งมันจะมีความสูงก็คือเท่ากันก็คือทรงกระบอกสูง h หน่วยนะครับ กรวยก็มีความสูงเท่ากับ h หน่วยเหมือนกันนะครับ นำกรวยไปตวงทรายจนเต็มแล้วเทใส่ทรงกระบอก พบว่า ต้องตวง ทรายใส่กรวยจนเต็มถึง 3 ครั้งนะครับ อันนี้น้องลองไปพิสูจน์เองได้นะ หาทรงกระบอกที่มันมีความสูง h เท่ากัน แล้วก็รัศมีนะครับ รัศมีเท่ากันนะ รัศมีของกรวยแล้วก็รัศมีของ ทรงกระบอกเท่ากันด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราไปตักทรายนะครับ จนเต็มกรวยนะครับเราไปเทใส่ รูปทรงกระบอกเนี่ยนะครับ จะใช้ถึง 3 ครั้งนะครับ ต้องเติมถึง 3 ครั้ง จึงจะเต็มนะครับ จึงจะเต็มกระบอก ทรงกระบอกพอดี แสดงว่าปริมาตรของกรวยเป็น1ใน 3 ของ ปริมาตรทรงกระบอกนะครับเขาเลยบอกว่าปริมาตรของกรวยนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน3ของปริมาตรทรงกระบอก เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปริมาตรทรงกระบอกนะครับ มีสูตรก็คือนะครับปริมาตรทรงกระบอกที่เราเรียนผ่านมาคือ พาย r กำลัง2 h ถูกไหมครับ ทรงกระบอกก็คือ ตัวฐานมันจะเป็นวงกลมถูกไหมครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ก็ h นี่ก็รัศมีของฐานที่เป็นวงกลมก็เป็นพาย r กำลัง2 h เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเท่ากับนะครับ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับ ปริมาตรกรวยเท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h โดย v แทนปริมาตรของกรวย r แทนรัศมีของฐานนะครับของกรวย และ h ก็คือความสูงของกรวย ถ้าจะให้เข้าใจยิ่งขึ้นเราก็มาลองฝึกทำโจทย์ดูนะครับ เขาบอกว่าความสูงของกรวย เป็น 14 เมตรนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานมีความยาว 6 เมตร กรวยนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตร กำหนดให้ค่าพายเท่ากับ 22 ส่วน 7 พี่ก็วาดคร่าวๆนะ วงกลมใช่ไหม กรวยเขาบอกว่าไงครับ เส้นผ่าศูนย์กลางครับยาว 6 เพราะฉะนั้น r เท่ากับ 3 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมัน วงกลมเนี่ยฐานที่เป็นวงกลมเนี่ย มันได้เท่ากับ 6 นะครับ เพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับ 3 ก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เสร็จแล้วเขากำหนด ความสูงของกรวยมาให้นะครับ ความสูงกรวยมาให้อยู่แล้วเท่ากับ 14 เมตร เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเลยนะครับ ปริมาตรกรวยก็เท่ากับ เศษ1ส่วน3พาย r กำลัง 2 h อันนี้ก็คือสูตรที่น้องต้องจำได้นะครับ พี่เน้นย้ำเสมอถ้าเราจำสูตรไม่ได้เราจะทำข้อสอบไม่ได้นะครับ ก็แทนค่า1ส่วน3เขากำหนดพายเท่ากับ22ส่วน7นะครับ รัศมีก็คือ3นะครับ ก็เป็น r กำลัง2ก็คือ3กำลัง2นะครับ เราก็คูณความสูง 14 นะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้3 3กำลัง2ตัดกับ3อันนี้ก็จะเหลือ3ตัวเดียวนะ7ตัดกับ14เหลือ2ก็กลายเป็น22คูณ3คูณ2นะครับ ออกมาก็ได้เป็น132นะครับ หน่วยเป็นปริมาตรก็เป็นลูกบาศก์เมตร มาดูโจทย์ข้อที่2ครับ กรวยไอศครีมอันหนึ่งมีความสูงเอียงยาว15นะครับ เขาไม่ได้กำหนดความสูงตรงมานะ เขากำหนดความสูงเอียงมายาว15รัศมีของฐานความยาว9เซนติเมตรนะครับสูงเอียง15เซนติเมตร กรวยจุไอศครีมได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรกำหนดค่าพายเท่ากับ 3.14 คราวนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เขากำหนดสูงเอียงมานะครับ15นะรัศมีเท่ากับ9นะครับเซนติเมตร เขาไม่ได้กำหนด h มาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วสูตรก็คือ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h เราต้องคูณกับค่าความสูงของมัน คราวนี้เราก็รู้ทันทีนะครับว่า h ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ ในสูตรของพีทาโกรัส h ก็ต้องเท่ากับ 12 ถูกไหมครับเลขชุด 3 4 5 นะครับ ก็เอาคูณ 3 เท่าทั้งหมดนะครับ 9 12 15 ใช่ไหมครับ 9 นะครับ มี 15 แล้วที่เหลือคือ 12 อันนี้ก็คือถ้าเราจำเลขชุดพีทาโกรัสได้ก็จะรวดเร็วนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ก็ตามสูตรเลยนะครับ h กำลัง2นะครับก็เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากถูกไหมก็คือ 15 นะ ยกกำลัง2นะครับ ลบอีกด้านหนึ่งก็คือ 9กำลัง2นะครับ ก็ได้มานะครับ ตอนนี้ก็จะยุ่งยากนะ ได้144แล้วก็ต้องมาถอด square root ของ144ออกมาก็คือ 12 นะครับ ถ้าจำเลขชุดพีทาโกรัสได้จบเลย 95 ที่เหลือคือ 12คราวนี้เราก็มาดูนะครับ พอเราได้ h ออกมาเท่ากับ 12 แล้วนะครับ โดย r เราได้เท่ากับ 9 ใช่ไหมเราก็แทนเข้าในสูตรเลย เศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h ก็แทนค่าไปนะครับ พายก็กำหนดให้กับ 3.14 1ส่วน3คูณ 3.14 คูณ r กำลัง2ก็คือ9กำลัง2คูณ h ก็คือ 12นะครับก็คูณกันออกมานะครับ ตัวไหนตัดได้เราก็ตัดนะครับในโจทย์ ก็ได้เป็น 3.14 คูณ 27 คูณ 12 ก็ได้ออกมาเป็น 1,017.36 ลูกบาศก์เซนติเมตร เข้ามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปกรวยมีปริมาตร 1,004.80 ลูกบาศก์เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของฐานมีความยาว 16 พอบอกเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 16 เราก็รู้ทันทีว่า r เท่ากับ 8 นะครับ r เท่ากับ 8 ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ความสูงของกรวยเป็นกี่เซนติเมตรนะครับ เขาก็วาดรูป มีกรวยอยู่อันนึง นะบอกเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 16 เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 16 สูงเราไม่รู้ถูกไหมครับเขาให้หา สูงเท่าไหร่ไม่รู้ คราวนี้เราก็รู้ว่ารัศมีตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ r เท่ากับ 8 สูง h ให้หาถูกไหมครับ แต่เขากำหนดปริมาตรมานะครับเท่ากับ 1,004.80 เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ตามสูตรเลย ปริมาตรของกรวยก็เท่ากับ เศษ1ส่วน3คูณพาย r กำลัง2 h เราก็แทนค่าปริมาตรไป 1,004.80 เท่ากับ1 3พายเขากำหนด 3.14 นะครับ r รัศมีเรารู้ว่า8กำลัง2เท่ากับ h ต้องการรู้ h ย้ายข้างนะครับ ที่พี่เคยเน้นย้ำนะครับ น้องต้องย้ายข้างสมการเป็นนะครับ ถ้าน้องย้ายข้างไม่เป็นเนี่ย ก็คือก็จะทำข้อสอบยาก เราก็ย้าย h ออกมานะครับ การย้ายก็ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ เปลี่ยนจากคูณเป็นหารนะครับ เวลาย้ายค่า h ก็เท่ากับ 1,000นะครับ 4.80 นะครับ ย้าย 3 ไปก็เป็นคูณนะครับ ย้าย 3.14 ไปก็กลายเป็นหารนะครับ 8กำลัง2ได้ 64 ย้าย 64 ไปก็กลายเป็นหารนะครับ ก็ได้เป็น h เท่ากับ 1,004.80 คูณ 3 ส่วน 3.14 คูณ 60 นะครับ คูณ 64 นะครับ ก็ได้ h เท่ากับ 15 เซนติเมตรนะ h ตัวนี้เท่ากับ 15คราวนี้เราจะลองตรวจคำตอบนะ กรณีถ้าน้องไปสอบนะครับ มี choice มานะครับ ส่วนมี choice ข้อ 1 ตอบ 15 ข้อ 1 ตอบ 10 ข้อ 1 ตอบ 20 ส่วนเราเดาเป็น 15 เราก็ลองแทนค่าเลย มันต้องคูณกันออกมาแล้วได้เท่ากับ 1,480 ใช่ไหม13 คูณ 3.14 คูณ r กำลัง2ก็คือ 8กำลัง2เป็น 64 นะครับ8คูณ8 64 คูณ 15เราก็ลองดูให้ว่ามัน ถ้าเราเดาให้เป็น choice ตอบ 15 มันจะถูกไหม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด 3 3 5 15ถูกไหมครับก็กลายเป็น 3.14 คูณ64คูณ5ซึ่งเวลาเราคูณออกมามันก็ได้เท่ากับ 1,004.80 คำนี้ก็เป็นการนำตัวช้อยเลือกเข้าไปแทนนะครับ เข้าไปแทนเลยเพื่อเช็คว่าคำตอบถูกหรือไม่กรณีถ้าเราไปสอบนะครับ เราขี้เกียจหารตัวเนี้ยนะครับมันยากใช่ไหมเราก็เดาแล้วก็เอาไปแทนค่า ถ้าได้คำตอบออกมาเป็น 1,004.80 นะครับลองเดาเอา h ไปแทนค่าดูนะครับ <coughs> ต่อไปเราก็มาฝึกนะครับ ฝึกความชำนาญนะครับ ฝึกทำข้อสอบบ่อยๆอย่างที่พี่บอก ถ้าเราฝึกบ่อยๆเราก็จะชำนาญ ขอให้หานะครับจากรูปกรวยนะครับที่แสดงนะครับขอให้หาพื้นที่ผิวและปริมาตรของกรวยนะครับ ต่อไปนี้กำหนดค่าพายเท่ากับ 3.14 เราก็จะเห็นว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับ ตอนเราสอบเราต้องรีบวิเคราะห์เลยนะเขากำหนด L มาถูกไหมตัวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 R ก็เท่ากับ 12 นะครับ L เท่ากับ 20 ถ้าเราใช้ในเลขชุดพีทาโกรัสเราก็รู้แล้วนะครับ 12 นะครับ 12 20 ด้านที่เหลือก็คือ 16 ถูกไหมครับ มาจากไหน เลขชุด 3 4 5 นะครับ 3 4 5 6 8 10 นะครับ ถ้าเพิ่มขึ้น 3 เท่าทุกตัวก็ 12 15 เพิ่มขึ้น 4 เท่าทุกตัว 12 16 20 นี่ไงครับ มีรู้ 12 รู้ 20 แล้ว ด้านที่เหลือคือ 16พอเราได้นี่มานะครับ ก็ได้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าปริมาตรต้องการความสูงนะครับ ส่วนพื้นที่ผิวข้างต้องการตัว L ถูกไหมครับ เพราะงั้นเราก็เริ่มเลยพื้นที่นะครับ ผิวนะครับ เท่ากับ พาย r กำลังสองบวก พาย r L นะครับ ก็เท่ากับ 3.14 3.14 r ก็คือ 12 คูณ 12 ยกกำลังสองบวก 3.14 คูณ 12 คูณ L ก็คือ 20 นะครับ คูณกันออกมาก็ได้เป็น 452 2.16 บวก 753.6 บวกกันออกมาก็ได้เป็น 1,205.76 นะครับ พื้นที่ผิวหน่วยเป็นตารางนะครับ ตารางอันนี้ก็เซนติเมตร เซนติเมตรเขียนไม่พอนะครับเซนติเมตรมาเป็นเซนติเมตรแล้วกัน ต่อไปก็ปริมาตรนะครับ เปลี่ยนสีมั่งแล้วกัน ปริมาตรนะครับสูตรปริมาตรกรวยก็เท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h พายเท่ากับ 3.14 คูณ r กำลัง2เท่ากับ12กำลัง2 h เราหามาแล้วคือ 16 คูณกันออกมาก็จะได้เป็น 2,411.52 นะครับ ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์นะครับ ก็เป็นลูกบาศก์ เซนติเมตรนะครับ โจทย์ข้อต่อไปครับเหมือนกันเลยหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของกรวยดังรูปที่กำหนดนะครับ กำหนดความสูงของกรวยมานะครับ เท่ากับ 6 เขียนเลย h เท่ากับ 6เส้นผ่าศูนย์กลาง 16 เพราะงั้นรัศมีนะครับ ตรงนี้เรารู้แล้ว r เท่ากับ 8 นะครับ ไปเป็นสีม่วงแล้ว เราก็ต้องหาสูงเอียงคือ L นะครับ ได้เท่าไหร่ 6 8 ตรงนี้ก็คือ 10 ถูกไหมครับ เลขชุดพีทาโกรัสจำได้ไหม3พี่เขียนอีก 3 4 5 ก็เป็น 6 8 10 นะครับ ได้ 6 ได้ 8 มาแล้ว ด้านที่เหลือคือ 10 จบเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็แทนเลย หาพื้นที่ผิวกัน กับก็เท่ากับ พาย r กำลัง2บวก พาย r l นะครับ ก็เท่ากับ 3.14 คูณนะครับ 8กำลัง2คูณ r ก็คือ 8 นะครับ l ก็คือ 10คูณออกมาก็ได้เป็น 200.96 บวกกับ 251.2 นะครับ บวกกันก็ได้เป็น 452.16 หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร คราวนี้เราก็มาหา ปริมาตรมั่งครับ ปริมาตรของกรวยนะครับ สูตรก็คือ เศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับก็แทนค่าไปเลย1ส่วน3คูณ 3.14 r กำลัง2กับ8กำลัง2ก็คือ 64 นะครับ คูณสูงนะครับกำหนดให้คือ 6 ก็คูณกันออกมาก็ได้เป็น 401.92 ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์นะครับ ก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร มาดูตัวอย่างนะครับ ข้อที่ 3 บ้างกำหนดกรวยดังรูปนะครับคราวนี้เขาบอกว่าเส้นรอบ ความยาวเส้นรอบฐานเท่ากับ 26 62.8 เซนติเมตรนี่เขากำหนด L มาแล้วนะ L เท่ากับ 26 เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาต้องการให้เราหา R ออกมาถูกไหมครับถูกไหมครับ เส้นรอบวงกลมคือ2 พาย r ถูกไหมครับ เราอยากรู้ว่า r ได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือ 62.8 เท่ากับ2 พาย r นะครับ ก็ย้าย r อยากรู้เราก็ย้ายข้าง r มา r ก็เป็นเท่ากับ 62.8 หารด้วย2 พายนะครับ ค่าพายกำหนดมาคือ 3.14 3.14 หา r ออกมาก็ได้เท่ากับนะครับ 10 10 นะครับ เพราะว่าอันนี้คูณกันข้างล่างเนี่ยมันคูณกันได้ ตัวนี้มันคูณกันได้ 6.28 นะ 62.8 หาร 6.28 ได้ 10พอเรารู้ตรงนี้ r นะครับ r ตรงนี้เท่ากับ 10 ด้านตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ ด้านที่เหลือนะครับ 10 26 ด้านที่เหลือก็คือ 24 นะครับคราวนี้น้องบอกเอามันมาได้ยังไง เลขชุดพีทาโกรัสจำได้ไหมครับ 5 12 13 10 24 26 รู้ 10 รู้ 26 แล้ว อีกด้านหนึ่งก็คือ 24พอเราได้ครบทุกอย่างแล้วเราก็เข้าสู่เลยนะครับ พื้นที่ผิวนะครับ พาย r กำลังสองบวกพาย r l นะครับ ก็ได้เท่ากับนะครับ 3.14 คูณ r กำลังสอง r เท่ากับ 10 10กำลังสองคือ 100 บวก 3.14 คูณ 10 l คือ 26 ค่า l คือ 26 คูณกันออกมาก็ได้เป็น 314 บวก 816.4 เท่ากับ 1,130.4 ตารางเซนติเมตร คราวนี้หาปริมาตรมั่ง ปริมาตรของกรวยนะครับ เศษ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h พายกำหนดให้ 3.14 r กำลังสอง r คือ 10 10กำลังสองก็คือ 100 นะครับ คูณ h ที่เราหามาเมื่อกี้นะครับ h ตัวนี้เท่ากับ 24 ก็เท่ากับ ตัดนะครับ เวลาเราทำข้อสอบเราก็ตัด 3 3 8 24 นะครับ ก็เป็น 800 นะครับ คูณนี้เป็น 800 คูณ 3.14 ได้นะครับ 800 เอา 100 คูณก่อนนะ100 คูณ 3.14 ก็ได้เป็น 3.14 ผิดจุดนะครับ 3.14 คูณ 100 นะครับ ก็ได้เป็น 314 คูณกับ 8 ก็เท่ากับ 2,512 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร มาดูข้อสุดท้ายในการฝึกทำโจทย์นะครับ อย่างที่พี่เน้นนะครับ ก็คือข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ในการออกเกี่ยวเรื่องปริมาตรต่างๆนะครับ เขาจะออกไม่ค่อยยากนะครับ คือออกโดยเน้นว่าเราจำสูตรได้นะครับ ข้อสอบที่เชิงประยุกต์จะมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำสูตรได้เราทำข้อสอบได้แน่นอน ในรูปนี้นะครับ ต่อไปนะครับ รูปนี้นะครับกรวยรูปนี้เขากำหนดมาแล้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นเรารู้ทันที r เท่ากับ 3 นิ้วนะครับ สูงเท่ากับ 4 สูงตัวนี้เท่ากับ 4 นะครับ ด้านที่เหลือ L ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ 5 นะพีทาโกรัส อันนี้ง่าย 3 4 5 เราจำได้อยู่แล้ว เลขชุดพีทาโกรัส เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็หาเลย พื้นที่นะครับ ผิวก็เท่ากับ พื้นที่ฐานก็คือพื้นที่วงกลมครับ พาย r กำลัง2บวก พาย rl นะครับ พื้นที่ผิวข้าง ก็เป็น 3.14 คูณ 3กำลัง2บวก 3.14 คูณ 3 นะรัศมีเท่า 3 L ได้ 5 คูณ 5 ออกมาก็เป็น 28.26 บวก 47.15 รวมบวกทศนิยมกันก็ได้เป็น 75.36 ตาราง นิ้ว คูณทศนิยมนะครับ การคูณทศนิยมกับเลขจำนวน การบวกทศนิยมนะครับ ถ้าน้องไม่ชำนาญไม่คล่องนะครับ จะทำข้อสอบยากมากเลย น้องต้องไปฝึกนะครับ คนไหนที่ยังไม่คล่องนะครับ พื้นที่ผิวเราก็ได้ 75.36 ตารางนิ้ว เสร็จแล้วเราหาปริมาตร สูตรปริมาตรเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ1ส่วน3 พาย r กำลัง2 h แทนค่าเลย พาย 3.14 r กำลัง2 3กำลัง2ก็คือ 9 นะครับ h คือ 4 คูณกันออกมาเราก็ได้เท่าไหร่ครับ 37.68 หน่วยก็เป็นลูกบาศก์นะครับ รอบอ นิ้วนะครับลูกบาศก์นิ้ว คำนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับการฝึกทำโจทย์ในการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของกรวยนะครับ ก็ในส่วนของ EP การหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของกรวยพี่ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใน EP ต่อไปที่พี่เคยบอกก็คือเดี๋ยวเราจะมาตะลุยโจทย์ ในแนวข้อสอบช่างฝีมือทหารในเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตรปริซึมนะครับในรูปทรงต่างๆรวมไปถึงในรูปทรงกระบอกในรูปทรงกลมแล้วก็ ในรูปทรงกรวยนะครับก็จะเป็นใน EP ต่อไป ถ้ายังไงฝากน้องๆช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามคลิปการสอนที่พี่ทำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ